คุณแม่หลังคลอดที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่แล้วครบหลังคลอดสามเดือนแล้วกลับไปทำงานแล้วเนี่ยเราจะมีวิธีการปั๊มนมอย่างไรและเก็บนมแม่อย่างไรไม่ให้เสียนะคะสำคัญที่สุดนะคะคือเราต้องปั๊มให้ทุก สองถึงสาม ชั่วโมงต้องปั๊มเหมือนระยะเวลาที่ลูกของการดูดหรือว่าการเข้าเต้าลูกดูดบ่อยแค่ไหนก็ปั๊มให้บ่อยแค่นั้นถ้าเรานานๆปั๊มวันหนึ่งปั๊มแค่ครั้งสองครั้งเนี่ยโอกาสที่จะนมหดหรือว่าคัดตึงเต้านมท่อนมอุดตันเนี่ยค่ะมีได้สูงมากๆเลยการปั๊มนมที่ถูกวิธีนะคะก็คือคุณแม่จะต้องล้างมือให้สะอาดแล้วก็อย่าไปปั๊มในห้องน้ำโดยเด็ดขาดเพราะการที่เราไปปั๊มนมในห้องน้ำนะคะโอกาสที่จะทำให้ติดเชื้ออีโคไลเนี่ยที่อยู่ในห้องน้ำมีมากนะคะหรือว่าเชื้อที่ปนเปื้อนกับพวกปัสสาวะอุจจาระเนี่ยค่ะมีได้สูงเพราะฉะนั้นเวลาคุณแม่จะปั๊มนมต้องปั๊มในสถานที่ปั๊มนะคะอย่าปั๊มในห้องน้ำอาจจะเป็นสถานที่ไหนก็ได้ที่มิดชิดแล้วก็สะอาดสะอ้านถ้าใครที่ไปปั๊มในห้องน้ำเนี่ยโอกาสที่จะปนเปื้อนเชื้ออีโคไลมีได้สูงเมื่อปั๊มนมเสร็จแล้วนะคะให้คุณแม่เก็บใส่ถุงหรือใส่ขวดก็ได้นะคะถ้าปั๊มคนละช่วงเวลาอย่าเก็บมารวมกันนะคะให้ใส่ถุงหรือใส่ขวดคนละเวลาลงวันที่แล้วก็เวลาในการปั๊มให้ชัดเจนแล้วก็นำไปเก็บในตู้เย็นให้เรียบร้อยอาจจะเก็บในช่องฟรีซก็ได้นะคะให้นมเป็นแช่แข็งเลยก็ได้ก่อนที่คุณแม่จะใส่กระติกน้ำแข็งที่มีน้ำแข็งนะคะถือกลับบ้านหรือคุณแม่จะใส่ไว้ในช่องธรรมดาก็ได้เช่นกันถ้าตอนเย็นเราจะต้องเอาไปให้ลูกดื่มที่บ้านในช่วงเย็นแต่ถ้าลูกไม่ได้ดื่มทันทีเป็นการปั๊มนมหรือเก็บนมสต๊อกเนี่ยแนะนำว่าให้เก็บเข้าช่องฟรีซเนี่ยจะดีกว่านะคะแต่อย่าให้นมละลายนะคะระหว่างที่เดินทางกลับไปถึงที่บ้านถ้านมละลายก็ควรจะให้ลูกกินนะคะถ้านมละลายแล้วนะจากการปั๊มจากที่ทำงานเมื่อเดินทางไปถึงที่บ้านเนี่ยก็ควรที่จะ ให้ลูกกินอย่านำเก็บเข้าช่องฟรีซนะคะถ้าละลายแล้วเพราะฉะนั้นดีที่สุดก็คือเก็บเข้าช่องฟรีซให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ระหว่างทางที่เดินกลับบ้านเนี่ยอาจจะใส่ถุงเก็บความเย็นหรือใส่กระติกน้ำแข็งที่มีน้ำแข็งอยู่ถ้านมยังแข็งอยู่ยังฟรีซอยู่แนะนำก็เอาเข้าฟรีซต่อได้เลยแต่ถ้าเก็บใน ที่เก็บความเย็นหรือในกระติกน้ำแข็งที่ไม่มีน้ำแข็งนะคะถ้าละลายแล้วก็ควรที่จะนำให้ลูกกินอย่าขึ้นไปเก็บในช่องฟรีซโดยเด็ดขาดนะคะนี่คือการปั๊มนมที่แล้วก็การเก็บนมที่ถูกวิธีนะคะสำคัญที่สุดนะคะปั๊มให้ได้อย่าให้เกินสี่ชั่วโมงปั๊มทุก สองถึงสาม ชั่วโมงได้เนี่ยจะดีมากๆจะทำให้เต้านมของคุณแม่เนี่ยค่ะไม่คัดตึงท่อน้ำนมไม่อุดตันแล้วก็ยังช่วยให้น้ำนมของคุณแม่ไม่หดด้วยสำคัญที่สุดนะคะก็คือการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะยิ่งถ้าเลี้ยงได้หกเดือนเต็มๆโดยที่ยังไม่ป้อนอาหารเสริมใดๆจะยิ่งดีมากถ้าหกเดือนขึ้นไปแล้วก็สามารถเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ต่อควบคู่กับอาหารเสริมที่จะให้ลูกทานสิ่งนี้ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะ